มีวินัยในตนฝึกฝนเถิด ช่างประเสริฐพัฒนาพาแก้ไข ต้องเคารพตามกฎที่ตั้งไว้ ต้องร่วมใจสร้างวินัยตนให้เป็น พวกหนูมาจากโรงเรียนวัดบางสะพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง พวกหนูมานำเสนอโครงงานเรื่องปลูกวินัยด้วยผักสวนครัว ซึ่งเป็นโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ที่มาของการทำโครงงานนี้ เนื่องมาจากว่าพวกหนูได้สะท้อนปัญหาและพบว่าวินัยนักเรียนที่นักเรียนขาดมากที่สุดได้แก่ ด้านความรับผิดชอบ รองลงมาคือ ด้านความซื่อสัตย์ และด้านการทำตามกฎระเบียบพื้นฐาน ดังนั้นคณะนักเรียนแกนนำจึงได้คิดแก้ปัญหาด้านความรับผิดชอบ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมที่มีชื่อว่าปลูกวินัยด้วยผักสวนครัวขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย
โดยมีวัตถุประสงค์สองข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สอง เพื่อให้นักเรียนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ การดำเนินกิจกรรมของพวกเรา โครงงานคุณธรรม ปลูกวินัยด้วยผักสวนครัว ผ่านกระบวนการเรียนรู้ส่งเสริมวินัยห้ากิจกรรม ตามลำดับขั้นตอนดังนี้ พี ดี ซี เอ หนึ่ง Plan คือ เป็นการจัดทำร่างโครงงานผ่านกิจกรรมทั้งห้ากิจกรรม
สอง ดู คือการลงมือปฏิบัติงานช่วงที่หนึ่ง ทั้งห้ากิจกรรม
สาม เช็ค คือการประชุมเพื่อทบทวนการทำงานจากที่ทำมาแล้วในช่วงที่หนึ่ง
สี่ Act คือการลงมือทำงานในช่วงที่สอง หนึ่ง การตรงต่อเวลาผ่านกิจกรรมเวลามีคุณค่า โดยนักเรียนจะต้องตรงต่อเวลาในการลงมือปฏิบัติปลูกผักสวนครัว เพื่อให้ได้รับผลทันตามเวลาที่กำหนด ดูแลรดน้ำผักสม่ำเสมอในตอนเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ ให้เวลาในการดูแลพืชผักสวนครัว เพื่อให้เจริญเติบโตงอกงามจนได้รับผลผลิต สอง การปฏิบัติตนตามข้อบังคับ กฎ ระเบียบ ผ่านกิจกรรมกฎของกลุ่มเพียรใส่ใจ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องทำตามข้อตกลงของกลุ่มที่จัดเวรรับผิดชอบรดน้ำผัก แยกต้นกล้าของผักหรือหน้าที่อื่นๆ ซึ่งหากว่าสมาชิกขาดความรับผิดชอบ ไม่รดน้ำดูแลพืชผักสวนครัว ก็จะส่งผลให้พืชเจริญเติบโตช้า หรืออาจจะไม่ได้รับผลผลิตจากการลงมือปฏิบัติในครั้งนี้ สาม การควบคุมตนเองผ่านกิจกรรมติดสำราญงานสำเร็จ คือสมาชิกทุกคนในกลุ่มจะต้องมีความเต็มใจที่จะทำกิจกรรมทำตามกฎกติกา เมื่อจิตใจเปิดรับรักงานที่จะทำก็จะส่งผลให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ สี่ การเคารพซึ่งกันและกัน ผ่านกิจกรรมเพื่อนที่เคารพ คือการเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในการทำงานเปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกได้แสดงความคิดเห็น พูดคุยปรึกษาทำงานร่วมกันอย่างมีเหตุผล หากประสบปัญหาในการทำงานไม่ด่าไม่ว่ากัน และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ห้า การทำงานเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ผ่านกิจกรรมทำงานเป็นขั้นตอนสอนคุณธรรม โดยนักเรียนจะต้องนำหลักอิทธิบาทสี่และพระบรมราโชวาทมาใช้ในการทำงานให้สำเร็จ
ผลจากการดำเนินงานโครงงานที่ผ่านมาปรากฏว่านักเรียนมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบ และจากผลสำรวจความพึงพอใจโครงงานปลูกวินัยด้วยผักสวนครัว นักเรียนมีความคิดเห็นว่ากิจกรรมนี้สามารถปลูกฝังความรับผิดชอบได้จริงและมีความสนุก มีความสุขจากการทำกิจกรรมนี้ อีกทั้งกิจกรรมนี้ทำให้พวกเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ สำหรับวันนี้ พวกเราขอสิ้นสุดการนำเสนอโครงงานคุณธรรมปลูกวินัยด้วยผักสวนครัว ไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าโครงงานของพวกเราจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเพื่อนๆในการทำความดีถวายในหลวง ด้วยโครงงานคุณธรรมที่เรารักต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ